Live สดกับสอนจริงเนี่ยเหมือนกันไหมครับอาจารย์ หลายคนเนี่ยเวลาดูผมใน Live สดนะแล้วก็มีความคิดว่าเออแค่ฟัง Live สดอะก็น่าจะพอแล้วมั้งไม่ต้องไปเรียนคอร์ส E-Commerce สองวันที่ทุ่งครุหรอก คือผมบอกอย่างนี้นะ Live สดกับสอนจริงเนี่ยคือต่างกันแบบต่างกันเยอะมากๆเลยนะคือเวลาเรา Live สดเนี่ยเราก็เน้น mindset ถูกป่ะเรา Live สดเนี่ยเราก็เน้นกระบวนการแล้วก็กลยุทธ์เพื่อที่จะไปต่อถูกป่ะจริงๆอ่ะเป้าหมายของการ Live สดของผมอ่ะคือการอัปเดตให้นักเรียนเขารู้ว่าตอนเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันถึงแล้วนะมันต้องเล่นตรงนี้นะแต่จริงๆการสอนจริงมันจะเป็นคนละอย่างอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังงี้คือเวลาผม Live สดเนี่ยผมจะพูดเลยว่าสามเดือนเนี้ยเออสมมติว่ากันยาถึงธันวาเนี่ยนะเราต้องเน้น Advanced Interest Advanced Interest กำลังจะมา Custom Audience Conversion หรือว่าจะ Retargeting หรือ Lookalike เนี่ยเลิกทำไปก่อน เพราะตอนนี้มันยังไม่เห็นผล นักเรียนที่เคยเรียนกับผมอะที่เขาเคยรู้ step หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ของผมอะเขาจะรู้เลยว่าโอเคงั้นตระกูล Conversion เก็บไปก่อนให้ทำ Advanced Interest แทนแต่ถ้าใครที่ไม่เคยเรียนน่ะก็จะไม่เข้าใจศัพท์พวกนี้เลยว่าเฮ้ย Advanced Interest คืออะไรถ้าฟังเผินๆนะ Advanced Interest ก็คือการที่เราเลือก Interest ที่มันลึกซึ้งขึ้นกว่าเดิมหรืออาจจะเป็น Interest ที่มีความยาวมากกว่าเดิมถูกปะแต่ความเป็นจริงอ่ะ Advanced Interest อ่ะคือการเอา Interest สองตัวมารวมกันภาษาวิศวกรเขาเรียก intersection ซึ่งการรวมสองคำนี้ด้วยกันเนี่ยมันยังมีเงื่อนไขอีกนะอย่างเช่น Advanced Interest ที่ดีกับ Advanced Interest ที่ไม่ดีถ้าอย่าง Advanced Interest ที่ไม่ดีก็คือรวมกันมั่วซั่ว Advanced Interest ที่ดีคือการรวมระหว่างตำแหน่งกับ job ที่ทำอย่างเช่นเจ้าของกับโรงงานเป็นเจ้าของโรงงานเจ้าของกับร้านเบเกอรี่เป็นเจ้าของร้านเบเกอรี่อย่างเงี้ยสมมุตินะนี่คือสมมุตินะดังนั้นเนี่ยเวลาคุณเรียนจริงๆเนี่ยคุณจะพบว่าเนื้อหามันต่างกันฟ้ากับดินเลยคือเวลาผมสอนเนี่ยใน Live สดเนี่ยผมก็จะมี mindset ค่อนข้างเยอะให้กำลังใจค่อนข้างเยอะพูดคุยค่อนข้างเยอะทักทายค่อนข้างเยอะแต่เวลาเจอกันจริงๆอ่ะสองวันที่ทุ่งคูอ่ะถ้าใครเคยไปเรียนจะรู้เลยว่าผมไม่มีนอกเรื่องแม้แต่นาทีเดียวก็ไม่มีเลยนะไม่มีแม้กระทั่งเอาตรงๆนะไม่มีเวลาแม้กระทั่งแนะนำตัวด้วยไม่มีแบบผมชื่ออาจารย์ตรีวรเศรษฐ์เมธาอัครพัฒน์อายุเท่าไหร่เนี่ยไม่มีนะเพราะผมถือว่าทุกเวลาเนี่ยทุกนาทีเนี่ยสำคัญมากถ้าฟังอย่างนี้ก็จะรู้สึกว่าต้องพูดเร็วแน่ๆเลยถูกปะจริงๆไม่ใช่เลยจริงๆสอนช้ามากแล้วก็ให้ทำเวิร์กช็อปเยอะมากคือในโซนนิ่งของผมอะเนื่องจากผมเป็นอาจารย์มานานหนึ่งอย่างที่ผมเรียนรู้มาก็คือว่านักเรียนทุกคนที่มาเรียนที่ทุ่งครูอะ memory อะมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแล้วหมดเร็วมากหมายความว่าอะไรฮะคุณต้องบริหารแรมในสมองของนักเรียนเราอะให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะแล้วยังเรียนรู้เรื่องคุณเคยไปเรียน สัมมนาที่อื่นที่แบบคนสอนอะสอนยากแล้วก็สอนเยอะป่ะสอนยากสอนเยอะสอนเทคนิคแล้วก็ไม่ยอมสรุปอะว่าเฮ้ยไอ้ตรงเนี้ยต้องจำอะไรตรงนี้ต้องจำอะไรสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคนสอนดูเก่งแต่คนเรียนดูมึนเข้าใจป่ะคนเรียนจะไม่รู้เลยว่าตกลงอะประเด็นสำคัญอะมันอยู่ที่ตรงไหนแต่คนสอนอะจะดูเป็นเทพเจ้ามากเลยโคตรเก่งเลยเพราะว่าสอนแต่เทคนิคยากๆคือสิ่งสำคัญอะของการสอนอะมันต้องสอนให้นักเรียนเข้าใจให้ได้สมมุตินักเรียนน่ะมีแรมอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะเราต้องบริหารแรมก้อนนี้ให้มันหมดช้าที่สุดนั่นคือการเติมกำลังใจให้เขาเชื่อว่าเขาอ่ะมีสิทธิ์จะประสบความสำเร็จได้แรมมันก็จะตบกลับขึ้นมาถูกปะดังนั้นทุกเทคนิคที่ผมสอนนะเวลาผมสอนนะจะไม่พูดเร็วเท่านี้นะอันนี้พูดเร็วมากเพราะถือว่าเป็นวิดีโออ่ะเออแต่ถ้าเวลาสอนเนี่ยเราจะแบบใจเย็นๆค่อยๆไปเลยอ่ะไปแบบนับหนึ่ง สอง สาม สี่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ไอ้หนึ่ง สอง สาม สี่ที่ผมพูดอ่ะมันลึกซึ้งมากเลยนะเออมันยากมากเลยนะมัน advance เลยแหละฉะนั้นเวลาเราสอนเนี่ยอย่างยุคนี้เราสอนเนี่ยเราจะสอนเทคนิคสามก๊กยุคปีหกเจ็ด หกแปดเนี่ยเราจะสอนสามก๊กปีหกแปดเต็มปีเนี่ยเราจะสอนเก้ากีทาทับฟังดูแล้วมันคืออะไรมันคือวิธีจำของผมให้ผมรู้ว่าตอนเนี้ยต้องเรียนสามอย่างปีหน้าเนี่ยต้องเรียนสามอย่างหลักกับเก้าอย่างย่อยอย่างเช่นปีนี้ต้องเรียนขุด ad เพราะว่าการยิงโฆษณาที่ดีอ่ะให้คิดเองอ่ะคิดยังไงก็คิดไม่ออกเราต้องขุด ad ที่ดีขึ้นมาให้ได้เมื่อเราขุด ad ที่เป็นต้นแบบขึ้นมาได้แล้วอ่ะปีหน้าเราก็จะสบายเราก็จะมี ad ตัวอย่างที่ทำเงินเป็นล้านเป็นสิบล้านน่ะให้เราทำตามการที่เราไม่มีประสบการณ์เลยอ่ะแล้วอยู่ดีๆอ่ะเราก็ลุยไปเลยอ่ะเราก็เจ๊งอย่างเดียวเลยเพราะว่าเมืองไทยอ่ะมันไม่เหมือนที่อื่นการทำอะไรก็ตามต้องมีต้นแบบเหมือนอยู่ดีๆเราบวกเลขไม่เป็นอ่ะจะให้เราไปฝึกเองมันยากนะแต่ถ้าจะมีอาจารย์มาสอนบวกเลขอ่ะจะทำให้เราสามารถบวกเลขเป็นเร็วขึ้นเข้าใจป่ะอ่ะอันนี้เขาเรียกขุด ad ข้อต่อไปคือคอนเทนต์เงินล้านที่จะโฟกัสกันนะคอนเทนต์เงินล้านคือทำคอนเทนต์ยังไงให้ให้ได้ล้านหนึ่งอ่ะล้านบาทนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ล้านวิวนะล้านบาทเลยคือคอนเทนต์น่ะมันจะมีแบบทำแล้วได้ตังค์กับทำแล้วไม่ได้ตังค์คือตรงเนี้ยต้องมาเรียนว่าไอ้แบบเนี้ยเขาเรียกทำแล้วไม่ได้ตังค์สมมุติทำแล้วโด่งดังเราเรียกคอนเทนต์ล้านวิวอันเนี้ยเกิดมาเพื่อเป็นพวกบล็อกเกอร์ยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์ TikToker entertainer เออพวกเนี้ยคือ business model เขาอะทำให้คอนเทนต์มันมีคนดูเยอะๆเดี๋ยวจะมีคนมาลงสปอนเซอร์แต่ถ้าเป็นคอนเทนต์เงินล้านน่ะคือคอนเทนต์ที่ยิง ad ไปแล้วต้องได้ตังค์อะลักษณะมันจะมีลักษณะเฉพาะคือเป็นคอนเทนต์ที่เกิดมาเพื่อละลายพฤติกรรมคือเป็นการทำให้ลูกค้าเนี่ยเชื่อว่าเรา professional แล้วปิดการขายในคอนเทนต์คอนเทนต์เดียวเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือคอนเทนต์พันแชร์คอนเทนต์พันแชร์เนี่ยผมเรียกว่าคอนเทนต์ตระกูล The Voice อ่า The Voice อันนี้ผมตั้งชื่อเองนะคือคอนเทนต์ที่ทำไปปุ๊บอะยังไงก็มีร้อยแชร์ขึ้นแล้วได้ร้อยแชร์ขึ้นมันมันสำคัญยังไงจานยุคนี้มันเป็นยุคที่เราเรียกว่าลูกรัก เอ ไอ คือหมายความว่าถ้า เอ ไอ อ่ะมันไม่นำส่งคอนเทนต์เราอ่ะยิง ad เก่งแค่ไหนมันก็เจ๊งเพราะว่า เอ ไอ ไม่นำส่ง ต่อให้คุณเป็นตัวจริงใช่ป่ะคุณเคยเห็นอย่างนี้ป่ะนักร้องในเมืองไทยอ่ะดาราในเมืองไทยอ่ะเวลาออกโทรทัศน์อ่ะโด่งดังมากแต่มันก็เป็นอดีตที่โด่งดังปัจจุบันน่ะพอเขาทำ Facebook ไม่เป็นทำ YouTube ไม่เป็นทำ TikTok ไม่เป็นเขาก็ค่อยๆถูกลืมเลือนบางคนน่ะแต่ก่อนดังมากเลยนะเป็นดาราแต่ปัจจุบันไม่มีชื่อเสียงเลยเพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์ยังไงให้เป็นลูกรัก เอ ไอ คือต่อให้เขาร้องเพลงเพราะแค่ไหน เอ ไอ ไม่นำส่งก็ไม่มีประโยชน์ละฉะนั้นเนี่ยสำคัญที่สุดคือต้องให้ เอ ไอ รักเราก่อนแล้วลูกค้าค่อยมารักเราอันเนี้ยยกตัวอย่างสี่เทคนิคที่สอนในคลาสนะผมนึงบอกว่าเวลาเราสอนจริงอ่ะโอ้โหผมพูดเลยว่าคุณไม่เคยเห็นมาก่อนหรอกเพราะว่าผมอ่ะคิดขึ้นมาด้วยประสบการณ์จริงๆแล้วผมอ่ะโชคดีโชคดีว่าผมมีลูกศิษย์เป็นหมื่นคนแล้วลูกศิษย์ผมอ่ะคือตัวจริงในวงการทำ e-commerce กันจริงจังทุกคนผมจะเห็น feedback เลยว่าแต่ละคนที่ทำอ่ะเอ้ยคนนี้รวยคนนี้เฉยๆปีนี้คนนี้แย่แล้วผมจะเอามาวิเคราะห์ว่าเฮ้ยคนรวยเขาทำยังไงคนเฉยๆเขาทำยังไงคนที่แย่เขาทำยังไงเพื่อให้คนที่แย่เนี่ยกลับไปดีคนที่ดีอ่ะดีขึ้นอีกคนเฉยๆอ่ะก็มีโอกาสที่จะเก็บเงินล้านเก็บเงินสิบล้านได้ดังนั้นน่ะเราบอกเลยว่าเราไม่ได้ขายฝันนะนี่คือความจริงล้วนๆแต่เวลามาเรียนด้วยกันน่ะมันไม่มีคำว่าง่ายเพราะถ้ามันง่ายมันจะไม่มีคำว่ารอดถูกป่ะฉะนั้นชีวิตจริงๆอ่ะมันคือเราต้องรู้ทุกอย่างรู้ทั้งเทคนิครู้ทั้ง mindset รู้ทั้ง trending คือเราต้องไปข้างหน้าอย่างยั่งยืนแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องอัปเดตเนื้อหาทั้งหมดโดยที่เรามี connection มีกลุ่มสังคมและมีประสบการณ์จริงๆอ่ะตรงนี้ผมถือว่าสำคัญที่สุดเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจจะมาเรียนอ่ะผมยินดีสอนเต็มที่เลยนะผมสอนมาสิบเจ็ดปีแล้วแล้วผมชอบธุรกิจนี้จริงๆผมรู้สึกว่าเรามีความสุขที่เราได้เป็นอาจารย์เหมือนลูกชายผมเขาถามผมอะป๊าทำธุรกิจมาก็เยอะแล้วเป็นนักธุรกิจเป็นนักลงทุนเป็นอาจารย์ทำไมป๊าถึงชอบเป็นอาจารย์ผมก็บอกเขาว่าเราเป็นนักธุรกิจเนาะเราขายของไปเนาะเราต้องขอบคุณลูกค้านะจะมีอาชีพไหนในโลกอะที่ลูกค้าเขาจ่ายตังเราอะแล้วเขาต้องมาขอบคุณเราอะคือถ้าพูดกันตรงๆอะตามหลักพุทธศาสนามันจะมีอาชีพอะไรที่ได้เงินเราได้บุญไปพร้อมๆกันอะมันก็มีแค่สองอาชีพอะไม่เป็นอาจารย์ก็ต้องเป็นหมออะผมก็คงเป็นหมอไม่ได้แล้วถูกปะก็เหลือแต่อาชีพเนี้ยที่ผมรู้สึกว่ารักแล้วก็ผูกพันมากๆแล้วก็สัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่อาจารย์ตัวเล็กๆคนหนึ่งอะจะทำได้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะที่ฟังมาถึงตรงนี้ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในปีหกเจ็ด หกแปดแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆก็ขอให้เต็มที่กับชีวิตครับแล้วชีวิตจะดีกับคุณแน่นอนครับขอบคุณครับ